สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาตำลาวกันต่อครับพี่น้องเนาะตำลาวครับ เป็นวันที่สี่นะครับผม สี่ธันวาคมหกสิบเจ็ดครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ครับ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับเลขกับมีเขามีรถเป็นธรรมดาครับผมตัวเด่นกับมีรถแต่ว่า เห็นว่าเพิ่นจะปรับสูตรใหม่ได้อครับผม พอจะปรับสูตรใหม่ครับ เป็นสูตร บนอย่างเดียวครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกันล่างน้ำก็ดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่า เน้นบนกันล่างก็ว่าได้ครับผมแต่ว่าก็มาเชื่อกับว่าท่านได้เห็นหน้าตาสูตรใหม่ของเพิ่นครับผมไป รับชมรับฟังพร้อมๆกันครับพี่น้องเนาะกับตำลาวสูตรใหม่ พ่อไพบูลย์ครับ สำหรับเลขรัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะพ่อก็ ฝันแม่นอยู่ครับผมแต่ว่า อาตีไปบ่ถือครับผมครับฝันว่าอุ้มเด็กหน่อยมีผู้หญิงอุ้มเด็กหน่อยมาให้เพิ่น สามคืนติดกันครับผมครับ คลิปนี้เป็นตำลาวเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์ พารวย ไปรับชมรับฟังตำลาวสูตรใหม่กับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์ พารวยสวัสดี พ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ นำเชียร์ พารวยครับ
ครับ อัน มื้อนี้ไปไส้ด่างที่พ่อ
แม่นครับผม <laughs> เอาไข่ดังแล้วก็เอาปลาคอนมาต้มใส่บักกอกกิน <laughs> แล้ว
โอ้
ใส่บักกอก
สนุก หากินขนาดเลยพ่อนี่
ได้ปลาคอนน้ำ
ปลาขวัญได้อีกครับผม ครับ
คอนกับปลาคอนหน่อยปลาดุกจังซั่นแหม
ครับผม น้ำ อันกำลังบกเนาะครับผม
ครับน้ำบก
อัน เป็นได้พรคือว่า สิเฮ็ดตำลาวสูตรใหม่
ครับสูตรใหม่ไอ้ นำเชียร์ พารวย เอาทั้งสามหลักเด้อเน้นบนโดยเฉพาะครับ บ่เกี่ยวกับข้างล่างเลยครับผม
ร้อยสิบ ร้อยสิบหน่วยเลยเหรอพ่อ
แม่นครับร้อยสิบหน่วยแต่ว่ามันไอ้ มันมันมันเด่นหลักละหกตัวแม้แต่ว่าพ่อสิดึงให้ หลักละสองตัวสามตัวสองตัวจังซั่นแหม
ครับ ครับ
อืม
เข้าดีป่ะพ่อ
เข้ามาตลอดเลยสิบกว่างวดแล้วยังบ่หลุดครับ
โอ้ผมบ่ได้เอามาใส่ซื้อ
ครับผมบ่ได้เอามาใส่ครับ
ครับ
ทดลองเบิ่งงวดวันที่เท่าใดก่อนนี่
วันที่สี่ได้พ่อ
เอา <laughs> ไป
วันพุธเลยครับผมเลื่อนไปเลยครับผม
โอ้วันที่สี่เนาะครับเนาะ
ครับ ที่สี่ครับพ่อมีมีเป็นหยังบ่พ่อมีผลบ่
บ่มีผลครับเพราะว่า ที่ออกวันใดก็ยาก็ใส่สูตรเดียวกันกับไอ้หวยออกงวดที่แล้วแม่นบ่ล่ะ
สุด อืมตามเลขออกครับผม
ตามเลขออกเอามาคำนวณครับผม
บริเกียวกับกำลังวัน
บ่เกี่ยวครับผม
ครับผม เอาพ่อสูตรไหม
นำเชียร์พารวยเขียนว่า เด่นหลักร้อยเด่นหลักสิบ เด่นหลักหน่วยน้ำเด้อ
ครับผม
เอาครับเด่นหลักร้อยกันครับผม
เด่น ครับพ่อ
ศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้า
ศูนย์สามสี่ ห้า แปด เก้า
ครับดึงเด่นดึงเด่นสองตัวครับศูนย์กับสามครับเด่นมากหลักร้อยครับ
ศูนย์กับสามครับผม
ครับผมต่อไปเด่นหลักสิบครับ
เด่นสิบครับผม
ได้ตัวเดียวกับหลักร้อยเด้อครับเด้อศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้า
ศูนย์สาม สี่ห้า แปด เก้าครับผม
ดึงเด่นหลักสิบครับน้ำเชื่อพระรวยครับศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้าเป็นหลักสิบ
ครับเด่นมากเลยครับศูนย์สี่ห้าเนี่ยครับผม
ครับ
ต่อไปเด่นหลักหน่วยครับผม
เด่นหลักหน่วยครับผม
หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปด
หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด
ครับผมดึงเด่นเด่นมากเลยครับสองกับแปดครับ
สองกับแปดนะพอเนาะ
แมนครับผม
ดึงเด่นสองกับแปด
ครับต่อไปจัดชุดแล้วครับเนาะหกชุดเนาะ
ครับผม
ศูนย์สองศูนย์แปด
ศูนย์สอง ศูนย์แปด
สี่สองสี่แปด
สี่สอง สี่แปด
ห้าสองห้าแปด
ห้าสอง ห้าแปด
น้ำเชียร์พารวยครับไอขีดเส้นใต้ศูนย์สองกับห้าแปดนะครับเด้อพ่อมันมักสองชุดนี้ครับ
ศูนย์สองกับห้าแปด
ครับผม เอาครับสามตัวครับ
สามตัวบน
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามห้าแปด
สามห้าแปด
ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับเอ่อตำเล่าครับผม
ครับพ่อ นี่นะครับ ที่เด็ด มักหมดเลยพอสามคู่ไอ้สี่คู่นี่สามตัวนี่
ไอ้มักศูนย์สองกับห้าแปดครับผม
สามตัวไหมพอ
สามตัวมักทั้งสี่ชุดเลยครับผม
อืมครับผม ชอบทั้งสี่ชุด เดินดีเนาะพอเนาะ
ครับเดินดีมาตลอดครับหัวแต่ถูกมาใส่เอ่องวดนี้งวดแรกเนาะครับเนาะ
ครับ ลองเบิ่งงวดนี้ไปน้ำกันครับผม ก็สิได้ ลักอา ลักหน่วยล่างน้ำครับผม ศูนย์กับสามครับผมศูนย์กับสาม
แม่
เป็นเลขล่างด้วยครับผมศูนย์กับสามนี่
ได้ทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะครับเนาะ
ครับว่า ลองเบิ่งไปน้ำกัน
อาจารย์ใดก็เพิ่นแม่นแม่นหลักใดก็เอามาเทียบได้เลยครับ
ครับ สูตรนี้เดินดีครับผมปูดอ่าปรับสูตรใหม่ ปรับสูตรใหม่ เอา นำเชียร์ผ้ารวยกับศิลปกวนพอสำนีเด้อครับพ่อบัดนี้
เออนำเชียร์พารวยเอาไทยต่อเลยบ่
ให้นี่นายจะขอเป็นมือแรงเดี๋ยวพ่อ
ได้ได้ครับผมได้ครับ
ครับผม ครับเอา
ผมกดคำนวณเนาะ
ครับพ่อเป็นเลขคำนวณ ถ้าฝัน
ครับมีทั้งบนทั้งล่างครับผม
ครับ เอา สิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับก็มาช่วยนำเชียร์พารวยอยู่ที่ไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับผม สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นปรับสูตรใหม่ครับผม เพิ่นปรับสูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็สิเป็นอ่าชุด หลักร้อยครับผมหลักสิบหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะร้อยสิบหน่วย ครับ หลักร้อยกับศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้าครับผมเน้นศูนย์กับสาม หลักสิบศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้าเน้นศูนย์สี่ห้า ครับหลักหน่วยเน้นอ่ะหนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเน้นสองกับแปดครับผม ประกบคู่เก่าคู่ได้ครับพี่น้อง ศูนย์สองศูนย์แปดสี่สองสี่แปดห้าสองห้าแปด เพิ่นมักศูนย์สองกับ ห้าแปดครับผม สามตัวมีศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์สองห้าศูนย์ห้าแปดแล้วก็ สามห้าแปดครับผม นี่แหละครับพี่น้องตำลาวพ่อไพบูลย์สูตรใหม่ ครับถ้าพี่น้องมักลางก็เอาศูนย์เอาสาม เนี่ยครับผมไปเป็นหลักหน่วยลางครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าจะเบิ้งสุดเต็มนี่แหละครับผมหกหกตัว เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์ผ้ารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะตำลาวสี่ธันวาคมหกสิบเจ็ด สองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ